ສະບາຍດີທຸກຄົນເນາະ ເປີດພາບມາກະຢູ່ໝ່ອງເກົ່າ ຊິມາເຮັດເສສວນເນາະ. ມິນຕາຊິມາເຮັດເສສວນ ສ່ວນພໍ່ໃຫຍ່ສຳລິດກະຢູ່ໃນຫ້ອງເຮັດງານເນາະ ໃສ່ເສື້ອສີແດງໆຢູ່ທາງໃນຫ້ອງ. <laughs> ມິນຕາຊິມາເຮັດເສສວນ ເມນູເສສວນຍາມແລງເນາະ ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ກິນເຂົ້າທ່ຽງເທື່ອ <laughs> ກໍເລີຍມາກິນເຂົ້າທ່ຽງເນາະ. ພໍດີເມື່ອກີ້ມີລູກຄ້າມາໃຊ້ສຽງເນາະ. ขั้นตอนก็เหมือนเดิม เช่นเคยเหมือนเดิมเนาะ ບາດນີ້ເຮົາກະພາກັນໄປລຸຍເລີຍເນາະ. ອັນນີ້ກະເຕົ້າຫູ້ກັບເສັ້ນ ແຈ່ວກໍເໝືອນເດີມ ປົກກະຕິເໝືອນເດີມເນາະ ແຕ່ວ່າມັນອອກມາເປັນລຸ້ນໃໝ່. ນີ້ແຈ່ວເປັນແຈ່ວໝາລ່າວ່າຊັ້ນນີ້. ອັນນີ້ກະແຈ່ວອັນປາຄືເກົ່າເນາະ ໃສ່ສອງສູດເນາະຈ້ະ. ອັນນີ້ກະມີລູກຊີ້ນ ຕີນໄກ່ ເຫັດ ຜັກບຸ້ງ ຜັກຫອມບົ່ວ ຜັກກາດດອກເນາະ. ອັນນີ້ເຮົາກໍຈະມາຜັດຕີນກ່ອນເນາະ.
โอ้ย หอม
ຫອມຢູ່ບໍ່?
หอม
ໂອ້ຍ ຫອມ.
ว้าว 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 ว้าว
ມາ ພີ່ນ້ອງ ມາກິນເສສວນ.
ປາດโธ่ เมนูนี้เป็นเดือนละ
ເປັນເດືອນ ເດືອນໜຶ່ງກິນເທື່ອໜຶ່ງ.
อ่ะ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
ມາລຸຍບາດນີ້
มากินอาหารเที่ยง เที่ยงค่ำ
ທ່ຽງຄ່ຳ.
ປາດ ຟົບເບະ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 . ມື້ຄືນວານເນາະ ມື້ຄືນວານນີ້ ຊີ້ນດາດ เนื้อย่างเกาหลี ริมโขง
ຄັກບໍ່?
มื้อนี้อาหารจีน
ກິນເຕັມທີ່ເລີຍບໍ່?
ດີໄຟໜ້ອຍໜຶ່ງບໍ່? ບາດ ສຽງຟົດເບະເບະເບະ ຄັກໆ ໝໍ້ດຽວນີ້ພໍບໍ່ນີ້?
<laughs> ກິນໄປເບິ່ງກ່ອນ.
ຕຽມເປັນຜັກເປັນຫຍັງ ຍັງຄົບຄືເກົ່າ.
ຄົບ. ຄ່ອຍໆກິນ ໃຈເຢັນໆ.
ພຸ້ນລະ ຕີນໄກ່ ອັນນີ້ເຫັດເຮົາໃສ່ກັນໄວ້ນີ້ເນາະ. ໄດ້ເນາະ. ນີ້ຈະເອົາມາໃສ່ກະດູກໄກ່.
สุกี้ แล้วมันคนละรส ตักออกมาจากมันค่อยกินง่าย
มันจั่งบ่ฮ้อน
แม่นค่อยบ่ฮ้อนปาก
แพ้ความฮ้อน
แพ้ความฮ้อน ถ้าเย็นสู้ได้ทั้งในทั้งกัน เอาเส้นก่อน
เส้น
โอ้ มีสองคนก็กินสองคน โอ้ ธรรมดาส่ำนี้ <laughs> แล้วเราไปซื้อเพิ่นกินส่ำนี้เนาะ มินเนาะ
แม่น
ได้ส่ำนี้ล่ะ
เอาโทรศัพท์จอนถ่ายเฮ็ด
ถ่ายเฮ็ดปกบ่ ปาดเถอะ สวยๆ
กินไปเรื่อยๆ ยาวๆ เนี่ย
แม่น อยู่ เอาใส่ไก่มันเป็นฝ้า
ใส่ผักกาดดอกที่มื้อเช้าเฮาอันนี้
เดี๋ยว จีบจากนั่นละ
เอ้า
นั่น ตัว นะ ลุยเลยครับบัดนี้ ลุยอย่างเดียวเลย ถ่ายรูป ถ่ายมันเย็นซื่อๆ ดอกว่า
ฮะ
ถ่ายมันเย็น มันหูบๆ นี่เป็นไงนี่ สูดสูดนี่ สูดแซ่บๆ คือจั่งอันข้าวปุ้นน้ำนัวน่ะ
ผักกาดนี่แซ่บเด้ เฮ็ดเสฉวนน่ะ
ผักกาดดอก
แม่น แซ่บกว่าผักกาดขาว
แซ่บกว่าผักกาดขาว
แม่น มันคนละรส มันก็ใส่ลูกชิ้นนำ ตีนไก่
โตที่กินมาน้ำสดมันนะครับ ลางคนก็บ่มัก บ่มักเอา มันก็แพงเติบอยู่เด้ <coughs> เต้าหู้แผ่น
แผ่นขายบ่คือกัน
ขายบ่คือกันหรอกแต่ละร้าน อันนี้เหนียวดีเนาะ
แม่น
เส้นนี้ถือว่า โอเคเลย
ซื้อมาจากไสอะ แต่ว่าอยู่อันเวียงจันทน์นี่บ่รู้ว่ามันเป็นแนวใด เราซื้อเทื่อหนึ่งมันเส้นมัน
ช่วงหลังๆสองงวดเด้
ขาด
สองงวด
ก็เลยเซาซื้อมากินแล้วเนาะ
ถ้าสิไปซื้อให้เขาก็ซื้ออยู่หม่องคิวรถก็มี เพิ่งบ่ได้ย่างไกลซ้ำ อันนี้ย่างไปประมาณ ไปกลับโลกว่า
ขายแผ่นละ10,000ทุกคน บางคนก็ขายแผ่นละ5,000เอาเป็นครึ่ง
ตั้งแต่อยู่ในเวียงจันทน์กับอยู่ ด่านยังบ่คือกัน แหนตีนมันเนี่ย
เมื่อกี้ข่าวอยู่อันใส่ ลมพายุ
พายุของขอนแก่นนะครับ เขาในตัวเมืองเลย
อืม
เวลานิดเดียว แต่ว่ามันเสียหายหลาย
ลมแห้งเหรอ
พายุเนี่ย มันระวัง มันก็คือเก่าล่ะเฮาบ่สามารถที่จะต้าน
ตามมันได้
กำลังของพายุเนี่ย เต้นเขาเจ้าไปไหม ปลิวไปเลย
อืม
งั้นโอ้ยเต้นสิไปสิไปว่าซั่น ไปดึงไว้มันก็ไปฮอดคนพุ่นล่ะ
<laughs> ดึงก็ไปฮอดคน
นั่น
เอาบ่ไหวดอกปล่อยมันไปโลด
พายุตั้งแต่อยู่บ้านตาดเนี่ย เมื่อที่เฮ็ดบุญแจกข้าวหาพ่อนะครับ ผมเอาวงหมอลำผมเนี่ยไปลงอยู่ทุ่งนา หม่องทุ่งนาที่เขาเจ้าใกล้ๆกันกับเขาเจ้าปลูกไถแล้วเขาเจ้าที่ปลูกข้าวโพดนั่นแหละ
หม่องนั้นบ่
แถวนั้นเลยล่ะทุ่งนาแดดๆแดดๆน่ะ ให้คนนั่งเบิ่งกว้างๆว่าซั่น ความในใจ พายุมาบ่ถึง 10 นาที งัวควายกำลังสิเข้าคอกนะ คอนวอยกำลังตั้งฮ้านอยู่ ลมมาบัดนี้ รถเวทีนี่ รถหกล้อเกือบปิ้น
บ่ ปะโถ
ความแฮงของมัน
แฮงปานนั้นติ
เวที คันแม่นเอาของลงจากรถหลายกว่านั้นเนี่ย ไปเลย โครงเหล็กขาเวทีตั้งแต่บ่ทันได้ขึ้นแป้นไม้อัดเด้ ลมพัดไปตูดไปเป็นเม็ด เหล็กเปล่าๆเนี่ย เหล็กนั่งร้าน ยายต่อยลาวไปไล่ควาย ลาวไปต้อนควาย ลาวเข้าคอก พอดีพายุสงบ ซอยข่อยแหน่ ซอยข่อยแหน่ ว่าซั่น ขาข่อยหักแล้ว ว่าซั่น ลมตีขึ้นแล้วก็ทั่งลงนะ อยู่กลางทุ่ง เขาแล่นไป พากันเอาแบกแป้นเวทีแล้วไปเฮ็ดพ่นเป หามลาวมาในบ้าน คือจั่งลมพัดฮ้านหมอลำเนาะ หรือว่าที่บ้านหลังคาเปิด คันบ้านล่มพัง พัดบ้านพังจั่งซี้ ไปแล้วหนึ่งจาน พูนๆ สวดๆ คุยกันไปเว้ากันไปนะครับผม กินไปเว้าไป รู้สึกว่าแซ่บนะครับมื้อนี้ แซ่บ
น้ำหิวเขา อืม เนาะ
มีส่วนแต่ว่ารสชาติมันก็แซ่บ แซ่บบ่ได้บ่มันแซ่บเพราะหิวซื่อๆ
อ้าว
แจ่วตัวนี้ ข้อยว่าคักกว่า อันก่อน แจ่วใหม่แม่นบ่
แจ่วหม่าล่า
มันคักกว่าพวกยกโป้แจ่วกุ้งแจ่วปลา
อันนี้ก็แจ่วปลาก็มี
มันผสมสองแจ่วเลย
แม่น ผสมสองแจ่ว
ปาดโถ่ ลุย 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 บ่เบิดบ่เลิก อื้อหือ ไหม้ทุยๆ เลย
ระวังดีด
ระวังดีดใส่ตาเด้อ รับไว้เด้อ
โอ้ ตอนนี้มีลมแล้วพี่น้อง
ฮะ ลม ลมวีวี
ลม
ยังไงกับ ให้ผ่านไปทางอื่นเด้อ ซุมลมแฮงๆ โอ้ย อันนี้คือจัง โอ้ย
ไม่ทู ไม่ทูหยิบเอา
ดีดใส่ตาเจ้าของซะ มันคือว่าจะเกิดมา มันเกี่ยวกันติ
ขนาดข้อยตัดแล้วเด้นี่ อันบ่ตัดนะยาว
โอ้ย เออ <laughs> มันเกี่ยวกัน เกี่ยวกัน ตีนไก่อ้วน
ๆ ตีนไก่ครึ่งกิโล
ครึ่ง 50 บาท
แม่น ตั้งก็เดือดเป๊ะเนาะ
พอดีเลย มื้ออื่น กับเมนู ป่น
ป่นปลาดุกกับ
4 ขีดเด้
4 ขีดบ่
ขีดละ 80 ขีดละ 8 โลละ 8 โลละ 80
โลละ 80
เพิ่นว่าได้ 35 บาทวะ
35 บาท มันก็แม่นว่า 35 บาท 4 ขีด
4 ขีด 35 ก็ครึ่งโล ถ้า 5 ขีดก็ 5 ขีด 40
ผู้ลางคนก็บ่มักกินเต้าหู้ บัดนี้บัดกินแล้วแผ่นเดียวก็บ่พอกิน
มันอยู่ที่เคยตั๋วแม่น ถ้าเฮาบ่เคยมันก็เป็นจั่งใดบ่
บ่แม่นว่าบ่เคย เขาบ่มัก
บ่เคย บ่ลอง ไม่ลองไม่รู้ ไม่ดูไม่เห็น ยาวเลย
ยาว
ที่พิเศษ ถ้าอิ่มเอาไว้ทำลุยมื้ออื่นเช้า ได้เห็นตีนไก่นะครับ ตีนไก่ที่เพิ่นไปเฮ็ดนี่ก็มี น้ำยาขนมจีนตีนไก่
แม่น
ต้มยำตีนไก่ ซดน้ำโคกๆ ตำแจ่วเป๊ะๆ นี่ก็คักคือกัน พวกที่เป็นยำเล็บมือนางเนาะ ที่ไก่ที่เขาเจ้าเอากระดูกออก
อืม
เขาเจ้าก็ปาดเหี้ยน เหี้ยนเหี้ยนเอากระดูกมันออก
เหรอ
ใช่ เขาเจ้าเอาไปแช่โซดาไฟ
อืม
ไปแช่โซดาไฟให้มันเปื่อยให้มันอันนั้น เอากินคือเก่าหั่นล่ะ ซุมคนงานทางบ้านเจ้ามาเฮ็ดงานก็มีเดะ
อืม
อยู่แถวหนองคาย
ข้อยบ่กินแบบนั้น มันคนละกลิ่นเด้เนาะ
หือ
โตกับแบบนี้กับโตอันนั้นแช่โซดา
คนละกินเลยล่ะตัวนั้นมันจะอีกแบบหนึ่ง ก็ยังเนื้อย่าง เนื้อย่างเนื้อย่างเนี่ย ก็เคยกินนั่นล่ะ เคยกินแล้วเคยเอามากินแล้ว แต่ว่าเห็นบัดนี้ข้อยบ่เอาเลยบ่ตักเลย
บ่มัก
แบบนั้นบ่เอามันมีกลิ่นเฉพาะของเขา
แม่น ที่เจ้ามักบอกข้อยเอาอันนี้ไปตำหั้นน่ะ
แม่นตำตีนไก่ ของเพิ่นว่าผู้มักมันก็แซ่บแล้วแต่ความชอบคือว่าน่ะ ถ้าเรารู้ว่าเออเขาผลิตแบบไหนมันก็ อยากไปไทยไปได้ทางข้างอยู่เดะ <chuckles> แม่นบ่ครับพี่น้อง คือจั่งปลาหมึกแม่นบ่
อืม เอาเท้าเหยียบบ่
อืม
ทนน่อง อิหยังก็แล้วแต่ถ้าเราเห็นเราก็คิดไปอีกแบบหนึ่ง
<coughs> คือผัก เป็นผักนางอ่างหญ้าคือกัน ผักนี่ซุมเขาเจ้าขายเขาเจ้าจะใช้ป๊อกกี้หรือว่าใช้ ถ้าผู้บ่ลงทุนซื้อป๊อกกี้ ขวดน้ำเนี่ยจ่อฝามัน
อืม
จ่อสองรูสามรูสี่รูบีบหดหดเรื่อยเขาเจ้าจะหดเรื่อย ผักบ่เหี่ยว คันเว้าว่าลางร้านก็ผสมน้ำยามันจะมีน้ำยาผสม น้ำยาผสมเพื่อว่าให้มันสดตลอด คันบ่ผสมคันบ่อันนั้นมันก็ อัน เหี่ยว ผักเหี่ยวก็บ่เป็นตาซื้อ โอ้ คักคักคัก การกิน
เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ คลิปนี้
การกินยังบ่ทันได้เลิกนะครับ การกินยังคงกินไปเรื่อยๆ
แม่น แต่ว่า
แต่คลิปเอาไว้ส่ำนี้ก่อน มื้ออื่นมาเจอกันใหม่นะครับผม สำหรับมื้อนี้ พ่อใหญ่สัมฤทธิ์รักต่างวัย มินตาสาวลาวรักต่างวัย ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ
สบายดี